เรื่องเล่านี้เริ่มต้นจากภารกิจลาดตระเวนธรรมดาธรรมดาของหน่วยทหารพรานครับ แต่กลับจบลงด้วยการเผชิญหน้ากับตำนานสุดสยองที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว นี่คือบันทึกการเอาชีวิตรอดจากเสือสมิงกลางป่าดงดิบ ในดินแดนที่วิทยาศาสตร์อาจจะให้คำตอบไม่ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ในป่าที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงของสิ่งมีชีวิต แต่กลับเงียบ เงียบจนได้ยินแค่เสียงลมหายใจของตัวเอง ความเงียบแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าพวกเขากำลังจะเจอกับอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ภารกิจลับที่นำพาทุกคนเข้าสู่ใจกลางป่าดงใหญ่ ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลย เรื่องของเรื่องก็คือมีหน่วยทหารหน่วยหนึ่งนำโดยผู้กองเมคา พร้อมกับลูกน้องอีก 5 นายครับ พวกเขาได้รับภารกิจให้เข้าไปสืบความเคลื่อนไหวของคอมมิวนิสต์ในป่าดงใหญ่ โดยมีเป้าหมายคือหมู่บ้านดอนตะแบก แต่จะให้เข้าไปตรงๆ ก็คงไม่ได้ครับ เลยต้องปลอมตัวเป็นพรานจากในเมืองที่เข้ามาล่าสัตว์กัน และงานนี้พวกเขามีคนนำทางฝีมือดีที่สุดไปด้วย นั่นก็คือพรานช้าง ผู้เชี่ยวชาญทุกซอกทุกมุมของป่าแห่งนี้ แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้า มันกลับน่ากลัวกว่าฝ่ายตรงข้ามที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ซะอีก แล้วเรื่องแปลกๆ เรื่องแรกมันก็เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนี่แหละครับ เมื่อพวกเขาไปเจอกับร่องรอยบางอย่างที่ทำให้พรานป่าผู้ช่ำชองอย่างพรานช้าง ถึงกับหน้าถอดสี มันคือรอยเท้าปริศนา คือระหว่างที่เดินป่ากันอยู่เนี่ย พรานช้างก็ไปเจอเข้ากับรอยเท้าเสือขนาดใหญ่บนพื้นดิน ตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่พอเขาก้มลงไปดูใกล้ๆ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เพราะรอยเท้าเสือที่เขาเห็น มันมี 5 นิ้ว เอ๊ะก็น่าแปลกใจใช่ไหมล่ะครับ ปกติแล้วเสือจะมีรอยเท้าแค่ 4 นิ้ว แล้วนิ้วที่ 5 ที่มันเกินมาเนี่ย มันโผล่มาจากไหน หรือว่านี่คือคำเตือนจากเจ้าป่าเจ้าเขาว่า พวกเขากำลังจะก้าวล้ำเข้าไปในเขตแดนต้องห้ามเขาซะแล้ว และคนเดียวที่พอจะให้คำตอบได้ก็คือพรานช้างนี่แหละครับ เขาบอกว่านี่คือรอยเท้าของเสือสมิง ตำนานที่เล่าขานกันมานาน มันไม่ใช่เสือธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือคน คนที่เล่นวิชาอาคมมนต์ดำจนสามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ แต่ถ้าเกิดทำผิดข้อห้าม อย่างเช่นเผลอไปกินเนื้อดิบเข้า ก็คือจบเลย จะต้องติดอยู่ในร่างเสือนั่นไปตลอดกาล กลายเป็นอสูรร้ายที่กระหายเลือด และล่ามนุษย์เป็นอาหาร แล้วคำพูดของพรานช้างก็กลายเป็นจริงครับ หลังจากนั้นไม่นาน หน่วยลาดตระเวนก็เห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินอยู่ไกลๆ แต่พรานช้างที่เก๋าประสบการณ์กลับรู้สึกว่ามันแปลกๆ เหมือนเป็นภาพลวงตา แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ พระรูปนั้นค่อยๆ เดินล่อให้พวกเขาเข้าไปในป่าที่รกทึบขึ้นเรื่อยๆ แล้วจู่ๆร่างของพระธุดงค์ก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเสือโคร่งขนาดมหึมา พุ่งเข้าโจมตีทันที ทุกคนระดมยิงสู้กันสุดชีวิตครับ จนมันบาดเจ็บนั่นแหละ แต่มันก็หนีรอดเข้าป่าไปได้ ทิ้งไว้แค่ความสั่นประสาทที่ก่อกินหัวใจของทุกคน หลังจากรอดตายจากเสือสมิงมาได้อย่างหวุดหวิด พวกเขาก็มุ่งหน้าต่อไปยังเป้าหมาย หมู่บ้านดอนตะแบก แต่สิ่งที่พวกเขาเจอที่นั่น มันกลับน่ากลัวยิ่งกว่าเสือร้ายที่เพิ่งหนีมาซะอีก ที่นี่คือ หมู่บ้านร้างต้องสาป คือภาพที่คิดไว้ในหัวกับสิ่งที่เจอจริงนี่มันคนละเรื่องเลยครับ จากที่คาดว่าจะเจอหมู่บ้านที่มีคนอยู่ กลับกลายเป็นเมืองร้างที่เงียบกริบ มีแต่กลิ่นเหม็นเน่าของซากศพที่คละคลุ้งไปทั่ว และที่น่าสลดใจคือ มีศพอยู่ตามบ้านเต็มไปหมดเลยครับ เหมือนทุกคนตายไปโดยที่ไม่มีใครได้จัดการอะไรเลย
แต่ท่ามกลางความสยดสยองนั่น พวกเขากลับเจอคนรอดชีวิตครับ เป็นชายชราเป็นคนเดียว ชื่อว่าตาโช แต่สภาพแกก็ดูไม่ได้เลย เหมือนกำลังป่วยด้วยไข้ป่าอย่างรุนแรง พูดจาก็วกไปวนมาจับใจความไม่ได้ ซึ่งมันยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุกเข้าไปใหญ่
แล้วเรื่องมันก็ยังวุ่นวายไม่หยุดครับ จู่ๆสมชายหนึ่งในทหารของหน่วย ก็มีอาการแปลกๆ เหมือนโดนผีเข้า ถูกวิญญาณของผู้หญิงที่ชื่อชบา หลอกล่อจนสติหลุดไปเลย ก็เลยต้องเดือดร้อนพรานช้างอีกครั้ง ที่ต้องมาทำพิธีต่อสู้กับภูตผี เพื่อดึงสติของสมชายกลับมาให้ได้ ด้วยสถานการณ์ที่มันไม่น่าไว้วางใจขนาดนี้ คืนนั้นพวกเขาเลยตัดสินใจว่าอยู่บนพื้นดินไม่ปลอดภัยแน่ ทุกคนเลยช่วยกันสร้างห้าง หรือว่าที่พักชั่วคราวบนต้นไม้ใหญ่ เพื่อใช้เป็นที่เฝ้าระวัง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของบทที่สยองขวัญที่สุดในภารกิจนี้ คืนสยองบนห้าง พอตกดึกเท่านั้นแหละนะครับ การปิดล้อมก็เริ่มต้นขึ้น อย่างแรกเลยซากเก้งเน่าๆที่ตาโชเคยอ้างว่าล่ามาได้ มันลุกขึ้นมาเดินได้ครับ แล้วก็เดินมาหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ ยังไม่ทันจะหายช็อก ตาโชก็โผล่ออกมาจากความมืด พร้อมกับขบวนผีชาวบ้านที่ถือคบไฟเดินตามมาเป็นทิวแถว ก่อนที่จะมีเสียงผู้ชายปริศนาดังเยาะเย้ยมาจากเงามืดว่า คืนนี้ไม่มีใครรอดไปได้แน่
การต่อสู้ครั้งนี้มันเลยกลายเป็นการปะทะกันระหว่างโลกยุคเก่ากับโลกยุคใหม่เลยครับ ฝั่งทหารมีอาวุธปืนครบมือ แต่อีกฝั่งน่ะคือไสยศาสตร์มนต์ดำล้วนๆ ซึ่งแน่นอนว่าความหวังเดียวของหน่วยก็คือวิชาอาคมโบราณของพรานช้างนี่แหละครับ
ฝั่งเสือสมิงก็โจมตีมาไม่ยั้งเลยครับ ทั้งใช้มนต์ทำให้เถาวัลย์ดูเหมือนฝูงงูพิษนับร้อยนับพันเลื้อยขึ้นมาบนต้นไม้ ทั้งเสกพายุฝนฟ้าคะนองให้โหมกระหน่ำเหมือนจะพังที่พักของพวกเขาให้ได้ แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือ มันพยายามใช้มนต์สะกดจิต ล่อลวงให้ทหารทุกคนกระโดดลงไปตายข้างล่างด้วยตัวเอง แต่ในตอนที่สถานการณ์กำลังจะย่ำแย่พรานช้างก็หยิบไพ่ตายออกมาครับ นั่นก็คือกระสุนเงินที่ผ่านการปลุกเสก พอกระสุนนั้นๆถูกยิงออกไป มันก็สามารถทะลวงผ่านอาคมป้องกันตัวของเสือสมิงเข้าไปได้ครับ สร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้มันจนต้องล่าถอยไป และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของคืนนั้นเลย
หลังจากที่เสือสมิงบาดเจ็บหนักแล้วก็หนีหายไป ปริศนาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านต้องสาปแห่งนี้ มันก็ค่อยๆ ถูกเปิดเผยออกมาทีละเรื่องทีละเรื่อง
แล้วความจริงที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ตัวตนที่แท้จริงของเสือสมิงตัวนั้นก็คือ พรานมิ่ง ซึ่งเป็นสายลับของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ เขาคือเป้าหมายที่หน่วยนี้กำลังตามหาอยู่ตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คือ เขาเป็นผู้มีวิชาอาคมที่แฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้าน แต่เกิดพลาดท่าคุมวิชาของตัวเองไม่ได้ จนกลายร่างเป็นเสือสมิงแล้วก็คลั่ง ไล่ฆ่าทุกคนไม่เลือกหน้า ไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกันเอง
สุดท้ายทุกคนก็เข้าใจแล้วครับว่าทำไมหมู่บ้านถึงได้ล่มสลาย มันไม่ใช่แค่เพราะเสือสมิงอย่างเดียว แต่มันคือภัยพิบัติซ้อนภัยพิบัติ อย่างแรกคือพรานมิ่งที่คลุ้มคลั่งอาละวาด และอย่างที่สองที่ซ้ำเติมเข้ามาก็คือ โรคมาลาเรียหรือไข้ป่าที่ระบาดอย่างหนักทำให้คนที่รอดจากคมเขี้ยวของเสือสมิง ก็ต้องมาตายเพราะไข้ป่าอยู่ดี จนสุดท้ายหมู่บ้านก็ถูกทิ้งร้าง ให้กลายเป็นแดนสนธยาแบบที่เราเห็น
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เราได้ฉุกคิดนะครับว่า บางทีภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ด้วยตาอย่างเสือตัวใหญ่ๆ แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่เล็กมากๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่แล้วตัวเรา และพร้อมจะฆ่าชีวิตเราไปได้ทุกเมื่อ
มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ระหว่างเสือร้ายตัวใหญ่ที่จ้องจะขย้ำเราซึ่งหน้า กับยุงตัวเล็กๆ แค่ตัวเดียวที่อาจจะนำโรคร้ายมาสู่เราได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ตกลงแล้ว อันตรายแบบไหนกันแน่ที่น่ากลัวกว่ากัน